เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พ่อใหญ่วา รบกวนทุกคนกดติดตามช่องพ่อใหญ่วาพาสอบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะกดก่อนดูคลิปวิดีโอ หรือดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมมากดติดตามให้พ่อใหญ่วาด้วยนะครับ แต่อย่ากดซ้ำกันสองครั้งนะครับ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีว่าที่ข้าราชการใหม่ทุกคนนะครับ อ่ะ วันนี้หลังจาก เอ่อ เลิกจากทำงานนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้าน พอดีวันนี้ อ่า พ่อใหญ่มีข่าว ข่าวดีมาบอกนะครับ เนื่องจากเมื่อเช้า อ่า เมื่อเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งถึง อ่า เที่ยงครึ่งนะครับ กสธ.หรือ คณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้มีการประชุมกันนะครับ แล้ว อ่า มี ผลสรุปการประชุมนะครับ ผลสรุปการประชุม ว่าอะไรนั้น เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็จะมา บอกนะครับ บอก เกี่ยวกับข่าวดี ซึ่ง อ่า เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ดูคลิปที่แล้วเนาะ ที่ อ่า เป็นคลิปวันประกาศผลการสอบท้องถิ่น ก็คือที่พ่อใหญ่บอกไว้ว่า อ่า เขา กสธ.เขาจะมีประชุมวันที่เจ็ดหรือวันที่สิบ สรุปแล้วคือเขามาประชุมวันนี้นะครับ ประชุมวันที่เจ็ด แล้วก็มีสรุปตัวนี้ออกมานะครับ แสดงว่าวันที่สิบเขาก็จะไม่ประชุมแล้วนะครับ ก็ประชุมวันนี้เสร็จ ทีนี้ อ่า หลังจากประชุมในประชุมเขาบอกยังไง เขาบอกผลการสอบแข่งขันนะครับ ผล ผลการสอบแข่งขันอะไรบ้าง ดังนี้นะครับ ดังนี้ อ่ะ ก็คือ ผู้สมัครสอบนะครับ ผู้สมัครสอบจะมีทั้งหมด เดี๋ยวพ่อใหญ่ใช้ปากกาแดงนะครับ สมัครสอบไปทั้งสิ้น สี่ เก้าแปด เจ็ดสองห้า คนนะครับ เจ็ดสองห้า คน อ่ะ นี่คือสมัครไปเกือบ ห้าแสน นะครับ แต่ไปสอบจริงๆเนี่ย สอบที่ จำนวนนี้นะครับ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อย หกสิบแปด คน นี่คือจำนวนคนไปสอบ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับจำนวนผู้มาสมัครสอบจะอยู่ที่ ห้าสิบหก จุด ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะ อ่า มีร้อยคนไปสอบ ห้าสิบหก ห้าสิบหก คนครึ่งนะครับ แล้วผู้ไม่มาสอบ มีจำนวนดังนี้ สองแสน หนึ่งหมื่นหกพัน เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่สิบสามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ นี่คือคนไม่ไปสอบนะ มีร้อยคนไม่ไปสอบอยู่ประมาณ สี่สิบสาม คนครึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้พอรู้ว่าคนไปสอบเท่านี้แหละ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คนแล้ว ไปดูว่าผ่านภาคกกี่คนนะครับ ผ่านภาคกนี่เดี๋ยวพ่อใหญ่ใช้ปากกาสีน้ำเงิน อ่ะ ผ่านแล้วมันต้องสีน้ำเงินนะครับ ผ่านภาคกปรากฏว่าที่บ่นๆกันนะครับว่าภาคกยากนะครับ ยากมากนะครับ แล้วก็ อ่า บางคนก็บางข้อก็ออกเหมือนจะถูกหมดหรือผิดหมดอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าจริงๆด้วยครับ ตามที่เราบ่นๆกันนะครับ ก็คือมีคนที่สอบผ่านน้อยมากนะครับ จาก สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คนเนี่ย มีคนผ่านภาคกเท่านี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนนะครับ อ่ะ เก้าร้อย กว่าคน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณนะครับ ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี หนึ่งร้อย คนเนี่ย จะสอบผ่านภาคกอยู่ เจ็ด ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด คนนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด คน ทีนี้มาดูผ่านภาคขอ ภาคขอปรากฏว่ามีคนทำได้เยอะนะครับ อ่ะ อาจจะมีความชำนาญเพราะว่ามันเป็นภาค อ่า เฉพาะ อ่า อาชีพที่เรา อ่า จะไปทำนะครับ เราก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ อ่า นี่เราได้ อ่า ไปสอบ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คน ผ่านภาคขออยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่าคนนะครับ เก้าร้อย กว่าคน ดูนี้นะครับ ต่างกันเยอะไหมครับ ภาคกอได้ สองหมื่น อ่ะ ตีไปซะ ปัดมาก็ สองหมื่นสองพัน นะครับ ภาคขอผ่าน เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสามพัน เลย ประมาณนั้นนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ ยี่สิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตรงนี้นะครับ แต่ แต่ว่าก็ยังมีนะครับ ยังมีคนผ่านกอ แต่ไม่ผ่านขอก็มี แล้วก็มีคนผ่านขอ แต่ไม่ผ่านกอนะครับ สรุปก็คือผ่านทั้งกอทั้งขอ คนที่ผ่านกอผ่านขอเพื่อที่จะไป ไปต่อ คือไปคอสอบสัมภาษณ์ต่อเนี่ย มีจำนวนเท่านี้นะครับ มีจำนวนเท่านี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ใช้ปากกาสีเขียวนะครับ อ่า นี่คือคนที่จะไปต่อ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกจุดเจ็ดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือคนที่จะไปต่อจริงๆนะครับ หกจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนเนี่ยนะครับ นี่นะ คนที่จะไปต่อ แล้วทีนี้ตรงนี้นะ เขาบอกว่า รายชื่อทั้งหมดของจำนวน หนึ่งแปดแปดเจ็ดสี่ คนเนี่ย ที่จะไปต่อภาคคอเนี่ยนะครับ ที่จะไปสอบสัมภาษณ์ภาคคอ เขาจะประกาศวันนี้นะครับ จะประกาศรายชื่อวันที่ สิบ มกราคม หกห้า นะครับ ก็คือวันนี้นี่เองนะครับ นี่ เดี๋ยวกากบาทไว้เลย ให้ทุกคนกากบาทไว้ที่ปฏิทินของใครของมันนะครับ ว่าวันนี้คือวันประกาศรายชื่อนะครับ ประกาศรายชื่อ อ่ะ วันที่สิบนะครับ วันประกาศรายชื่อ ดอกจันไว้เลยเป็นวันพระด้วยนะครับ ทำบุญด้วยนะตอนเช้านะครับ ให้ทุกคนทำบุญด้วย วันนี้เป็นวันพระนะครับ อ่ะ ทีนี้ เมื่อประกาศรายชื่อแล้ว ถามว่าไปต่อเนี่ย ไปสอบสัมภาษณ์ภาคคอวันไหน คำตอบก็คือ วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกห้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตรงนี้เลย อ่ะ ดีนะพ่อใหญ่ไม่ได้ขีดทับตัวเลขนะครับ วันนั้นนะ อ่ะ วันนี้นะครับ สองวันนี้นะ อ่ะ วงไว้เลยนะครับ จะได้เตรียมตัวนะครับ อ่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี่คือสอบสัมภาษณ์ สอบสัมภาษณ์ อ่ะ เนี่ยนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตรงนี้เลย อ่ะ ดังนั้น อ่ะ ทุกคนมีปฏิทินทุกคนแล้วนะ วงไว้เลย เราต้องมีความเชื่อว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งใน หนึ่งแปดแปดเจ็ดสี่ คนนะครับ หนึ่งแปดแปดเจ็ดสี่ คน เราต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วเราก็จะไปลุยภาคคอด้วยกันสอบสัมภาษณ์นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ก็ อ่ะ ก่อน ก่อนจะจบคลิปนี้นะ อยากจะให้ทุกคนกดติดตามช่องพ่อใหญ่ไว้ เดี๋ยวภาคคอพ่อใหญ่ก็จะมาบอกเคล็ดลับวิธีที่ อ่า การสอบภาคคอ เราจะเตรียมตัวยังไง เราจะพูดลักษณะไหนประมาณไหน ถึงจะ อ่า อ่า เขาเรียกว่าถึงจะประทับใจ อ่า อาจารย์ผู้มาเป็นคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์เรานะครับ อ่ะ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็จะมาบอกอีกทีมันจะได้แจ้งเรานะครับ เนี่ยทั้ง หนึ่ หมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนหรือท่านที่ไม่ผ่านก็ตาม ก็กดไว้ เดี๋ยวรอบหน้ามีแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาตีติวกันต่อเรื่อยๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ อยากจะฝากทุกคนคืออ่ะวันที่สิบนะครับ เรามีนัดฉลองด้วยกัน เราจะกระโดดโลดเต้นไปด้วยกันนะครับ มันจะมีรายชื่อเราหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็วันที่สิบเนี่ยเป็นวันพระด้วยนะครับสำหรับท่านที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ เป็นวันพระอ่ะก็ทำบุญอ่ะเผื่อบุญกุศลเนี้ยมันจะชักนำเราให้มีรายชื่อในวันประกาศรายชื่อนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อ่ะเพียงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะอ่ะสำหรับพ่อใหญ่ก็จะขออนุญาตอ่าอัพคลิปเสร็จก็จะเดินทางกลับอ่าต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเยี่ยมเยี่ยมครอบครัวนะครับ ดูแลลูกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ทุกท่านมีรายชื่ออ่าผู้ที่จะไปต่อภาคคอนะครับ ในวันที่สิบนี้อ่ะแล้วก็ขอให้ทำใจสบายๆไว้อย่าตื่นเต้น <laughs> อย่าตื่นเต้นมากนะครับ เดี๋ยวนอนไม่หลับอีกสองวันอ่ะเรามีเวลานอนกี่คืนเนี่ย คืนวันนี้วันที่เจ็ดคืนวันที่แปดคืนวันที่เก้าอีกสามคืน <laughs> อีกสามคืนอ่าก็ขอให้ทุกท่านทำใจสบายนอนให้หลับนะครับอ่านอนอิ่มนอนหลับพักผ่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอให้โชคดีทุกคนครับ